อย่ามี unrealistic expectation ความคาดหวังที่มันไม่เป็นจริง เอาจริง ๆ ดีกว่า อย่าไปบอกว่าอีก4 ปีจะไปบอลโลกอย่าไปพูดดีกว่า เอารากฐานก่อนดีกว่า บอกตรงว่าไม่เห็นอนาคตอะ ถ้าเกิดพูดถึงจะไปบอลโลกนี่อย่ามาพูดตรงนี้ดีกว่า จริงๆก็เล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหมครับ แล้วพอ ชีวิตเริ่มลงตัวเริ่มหน้าที่การงานเริ่มไปได้ด้วยดี พอมีเวลาก็มาเริ่มเตะฟุตบอลใหม่ ก็มาเตะกับคุณพ่อคุณนั่นแหละ คุณกิติรัตน์กับเพื่อนอีกคนสองคนมาเตะที่โปโล แล้วก็ คุณกิติรัตน์ก็ตั้งทีมขึ้นมาเป็น อาวุโสมาเตะกันสนุก ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับได้เรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการของอีก ธุรกิจใช้คำว่าธุรกิจอีกประเภทหนึ่งแล้วกัน นะครับเพราะว่ากีฬาฟุตบอลก็ถือเป็นธุรกิจอันหนึ่งเหมือนกัน เป็นกีฬาประจำชาติ เป็นกีฬาที่มีคนนิยมชมชอบมากที่สุดนะครับเรื่องตั้งแต่ยูนิฟอร์มเลย ตอนนั้นเราเปลี่ยนมาใช้ไนกี้พอดี ก็ต้องมีการต่อรองเรื่อง ผลิตภัณฑ์เรื่องสีเสื้อ อยู่ดีคุณบรรทูลล่ำซำที่กสิกร ก็เชิญผมกับคุณกิติรัตน์ ไปหาบอกว่าเนี่ย ดูสีเสื้อทีมสิ ใช่ไหมเวลาใช้นี่ให้ใช้สีที่มัน bright หน่อย อย่างเช่นโกเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยก่อนรู้สึกว่าสัก10กว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างบุฟฟอนก็เป็น เบอร์หนึ่งของโลก เล่นกับจูเวนทัสใส่เสื้อสีอะไรสีชมพู ถ้าเกิดใส่เสื้อสีชมพูสีใส่เสื้อ bright เนี่ยตัวมันใหญ่ๆขึ้น มันจะดูน่าเกรงขามขึ้นเวลาจะยิงเนี่ยคนจะหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยคือเป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งผู้ใหญ่ก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ เรื่องของการบริหารจัดการนักเตะ อันนึงเนี่ยซึ่งผมไม่เคยคิดเลยนะ เป็นรายละเอียดของการทำทีมฟุตบอล สมมติผู้เล่นเนี่ยเราจะส่งรายชื่อเนี่ยส่ง23คน ใช่ไหมครับเวลามาคัด30 35สมมติ สมัยก่อนเนี่ยก่อนคุณกิติรัตน์เป็นผู้จัดการเนี่ยเวลาสื่อจะลงเนี่ย จะประกาศตัดตัว8คนจะประกาศชื่อ8คนที่ถูกตัดตัว ไอ้คนที่8คนที่ถูกตัดตัวไปรู้สึกยังไง ใช่ไหมฮะรู้จักเฟลแต่คุณกิติรัตน์เนี่ยแกลงรายละเอียดนะแกบอกงี้บอกว่าอย่าไปประกาศ คุณประกาศแค่23คน เขาไม่ติดก็ลงโทษเขาเยอะพอแล้วคุณจะไปประจานเขาทำไม อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของการที่เราทำทีมเรื่องของจิตบริหารจิตวิทยา ถ้าดูไปสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะไม่เจริญ แล้วก็มีช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงของขาขึ้นนะครับช่วงของท่านทางด้าน สยามกีฬาเริ่มมาโปรโมทเริ่มมาทำคุณลวิเริ่มมาทำเรื่องหนองจอกจนกระทั่งเป็นเมืองทองหนองจอกอะไรแล้วก็เริ่มกลายเป็นเมืองทองยูไนเต็ด ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้ปลุกกระแสวงการขึ้นมาเยอะมีทีมเก่งๆขึ้นมาเยอะใช่ไหมคุณเนวินไปทำที่บุรีรัมย์เอยอะไรเอยเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็มี Major sponsor มี business มา involve เยอะไม่ว่าจะเป็นอย่างท่าเรือของคุณแป้งมีเมืองไทยมี True พอเริ่มมีเงินเข้ามาพอเริ่มมีเจ้าของที่มาสนใจเนี่ยการแข่งขันก็ดีขึ้นพอมีปัจจัยทางด้านเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็สนุกมันก็มีการซื้อนักเตะดีๆมาได้ใช่ไหมครับทำให้วงการคึกคักขึ้นมานะครับ ผมว่าเป็นช่วงที่สัก 7-8 ปีที่ผ่านมา7 ปีถึง10 ปีเนี่ยเป็นช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุด คนดูเต็ม นะครับแต่ว่าถ้าลองไป track ไอ้ statistic ดูแล้วกันว่า4 ปีหลัง4 ปี 5 ปีหลังเนี่ย มันเป็นยังไงผมว่าคนมันหายไปเยอะมาก นะครับคงมีหลายปัจจัยผมว่า1ปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่อง ฮูลิแกนเรื่องตีกัน เรื่องอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ฟุตบอลเนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัว ช่วงที่มันยุคที่มันเจริญเนี่ยมีทั้งผู้หญิงคนแก่เด็ก มาดูได้ตอนนี้พอมีข่าวเรื่องตีกันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย มันไม่ environment มันไม่ safe ให้ทุกวัยเข้ามาดูได้ มันก็เริ่มตก เรื่องกระแสผู้ตัดสินไม่ให้ความเป็นธรรม เรื่องผู้ใหญ่ก็ทะเลาะกันในวงการฟุตบอลในเรื่องของสมาคม ไม่ได้รับความแฟร์ซึ่งผมถือว่าอันนี้เนี่ย เป็นปัจจัยหลักหลายๆปัจจัยซึ่งทำให้วงการฟุตบอลไทยตกต่ำแล้วผมว่าก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ไปแช่งหรือไปอะไรนะเพียงแต่ว่า พูดให้เข้าใจเฉยๆเพราะเป็นเรื่องของขาลงฟุตบอล อย่างแน่นอน นะครับ คุณต้องเริ่มตั้งแต่เนี่ย อัสสัมธนราชวินิตบางแก้วจุฬาภรณ์คริสเตียนพวก powerhouse ทั้งหลายของ high school เนี่ย ผมว่าต้องเริ่มจากตรงนั้นเลยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนที่น่าชื่นชมกับอัสสัมธนเนี่ยผมว่าน่าชื่นชมมาก นะครับมีโปรแกรมที่ชัดเจนมีการสร้างสนามมีการสร้าง dorm มีการให้ scholarship อันนี้ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีต่อมาเป็นเรื่องของลีก ถ้าลีกไม่แข็งแกร่งก็ลำบาก นะครับลีกไม่แข็งแกร่งก็ลำบากแต่ว่าพูดถึงในภูมิภาคนี้ของเราก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะไปแข่งกันระดับเอเชียอย่างเช่นเกาหลี ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมว่ายังอีกไกลมาก ยังอีกไกลมากเราก็ได้แค่นี้ผมว่า so far นะไม่ได้เห็น บอกตรงว่าไม่เห็นอนาคตอะ ถ้าเกิดพูดถึงจะไปบอลโลกนี่อย่ามาพูดตรงนี้ดีกว่าเป็นเจ้าภาพ ใช่ไหมเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวดีกว่าถ้าคุณไม่ willing ที่คุณจะรับความจริงว่า เรายังมีปัจจัยอีกเยอะมากที่ต้องมาพูดคุยกัน แล้วก็วางโรดแมพที่ชัดเจน นะครับ อย่างตองหรืออย่างเจหรืออย่างอุ้มเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มี common denominator หรือปัจจัยร่วมอันหนึ่งคือว่าทุกคนที่ไปเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องมีความตั้งใจที่สูง เป็นคนที่มีความ dedication ทางด้านการ training วินัยทางด้านร่างกายไม่ว่าจะเป็นตองไม่ว่าจะเป็นอุ้มไม่ว่าจะเป็นเจทั้ง3คนนี่คือเป๊ะ ใช้คำนี้ดีกว่าว่าเป๊ะ ใช่ไหมเจอายุกำลัง prime พอดีตอนนี้ คือเรื่องของทักษะนี่ผมว่าไม่เป็นรองใครร่างกายเขาก็ดีเขาก็ฟิตซ้อมตลอดเวลา ผมว่าคอยแค่โอกาสมากกว่าทีมชาติไทยใน ranking โลกเนี่ยก็เป็นประเด็นอันหนึ่ง ที่ไม่สามารถไปได้ เพราะ ranking ไม่ถึงเพราะ ranking ไม่ถึงก็ไปลำบากต้องไปฝังตัวที่ลีกรองก่อนที่โปรตุเกสหรือที่เบลเยียมหรือที่ใช่ไหม ของพวกนี้ก่อนเราถึงจะไปได้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ ข้อยกเว้น ถ้าเกิดทีมชาติไทย rank ไม่สูงพอถ้าเกิดเจอยากไปเล่นสมมุติแล้วกันใช้คำว่าไปเล่นเลสเตอร์แล้วกัน มันมีข้อยกเว้นว่าจ่ายแพงหน่อยได้ ใช่ไหมเอา มันมีการคำนวณอ่ะแล้วก็ต้องจ่ายแพงหน่อยก็สามารถให้เจเล่นได้ ผมว่าขายเสื้อเจอย่างเดียวคุ้มแล้วนะเรื่อง เงินอ่ะ แต่ผมว่าก็เคยคุยกับคุณต้อมคุณต้อมบอกไม่อยากไปก้าวก่ายโค้ชซึ่งอันนี้เป็นสำคัญมาก คือถ้าเกิดเจ้าของทีมเนี่ยรู้ว่า role ของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงทำสภาพแวดล้อมให้นักเตะ หรือว่าให้ทีมเนี่ย มีความสมบูรณ์ที่สุด จ้างโค้ชที่ดีที่สุดมา role ใคร role มันบอกว่าคุณต๊อบเป็นคนให้เกียรติคนเยอะ เพราะนั้นก็ถึงไม่อยากไปก้าวก่าย แต่ถ้าเกิดเป็นผมอ่ะอันนี้ผมอยากจะก้าวก่ายทีมของผมผมมีนี่ผมซื้อเลยอ่ะขายเมดิสันเป็นสัก50 ล้านเนี่ยใช่ไหมเจไม่ได้เบอร์10นี่แหละผมว่าไม่โดนเตะหรอก ผมมั่นใจว่าเขาไปได้ไกลแน่นอน ผมเคยคุยกับคุณจิรัตน์นะคุณพ่อคุณเนี่ยผมเคยคุยเนี่ยผมก็เคยคุยกันมาตั้ง10 กว่าปีแล้วพี่ทำไมไม่มี VAR ทีหนึ่ง ใช่ไหมบอกคุณนี่กูไม่เข้าใจ VAR นั้นมีไม่ได้ เพราะว่าถ้ามี VAR แล้วเนี่ย มันจะล็อกไม่ได้ จะล็อกผลไม่ได้ ใช่ไหมบางทีมันก็มีอ่ะทีมที่มัน popular อะไรยังไงคือผู้ใหญ่ในฟีฟ่าไม่ยอมให้มีแต่ว่าผมว่าตอนหลังเรื่อง fair play เนี่ยมันเข้ามา play role เยอะมากจนกระทั่งมันต้านกระแสเรื่อง VAR ไม่ไหวไม่ใช่คุณธีรัตน์ไม่เห็นด้วยนะกับการที่ไม่มี VAR แกบอกว่าแกเห็นด้วยแต่ว่ามันเป็นไม่ได้ลำบากที่จะมี VAR ผมก็เชื่อนะว่ามันเป็นได้ลำบากแต่ตอนหลังพอมันเริ่มมีมาปั๊บเนี่ย ถามว่ามัน perfect หรือเปล่า นะมันก็ยังมี human element มาอีกมันต้องมีกรรมการ VAR อีกซึ่งมาตัดสินตรงนั้นอีก มันก็ยังไม่ perfect อยู่ดีแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้น ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ผมมั่นใจว่าจำเป็นต้องมีแล้ว VAR เนี่ยทำให้ บุคคลภายนอกวงการเนี่ยมีความมั่นใจกับกีฬาประเภทนี้เยอะขึ้นมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดคุณไม่มีตรงนี้ความน่าเชื่อถือไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีเงินก็ไม่มา ความน่าเชื่อถือเริ่มมี เงินก็มาเพราะนั้นถ้าเกิดกลับไปถึง VAR ที่ กระแสที่คุณแป้งอยากให้มีจ่ายเงิน16ล้านอะไรซึ่งเป็นมหากาพย์อันใหญ่ปัจจุบันนี้นะ ผมว่ายังไงก็ต้องมีเป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลที่ต้องมี VAR สมัยก่อนคุณจำไม่ได้นะว่าฟุตบอลเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะได้2แต้ม เขาเปลี่ยนชนะได้3แต้ม เกมแม่งพลิกเลยนะกูไปดูประวัติศาสตร์มานะกูไป trace ประวัติศาสตร์มานะ goal per game เนี่ยแม่งขึ้นนะ คนไปดูอ่ะคุณอยากดู0-0ป่ะ คุณหาบอล0-0สนุกเลยแม่งยากนะก็มีบ้าง แต่สมัยก่อนเนี่ย เสมอได้1ชนะได้2เดี๋ยวนี้ชนะได้เท่าไหร่3คนมันถึง goal for 3ไง ฟุตบอลมันถึงเปลี่ยนไปเยอะมากคนเนี่ยประเด็นนี้เป็นปัจจัยซึ่งคนไม่รู้ คนรุ่นหลังนี่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไป trace ประวัติศาสตร์ดูได้นะพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ดิวิชั่น1มาเนี่ย goal per game เนี่ยจะขึ้นมาเยอะ แล้วคน per game ขึ้นเยอะคนไปดูอะไรไปดูโก ผมว่าเรื่อง financial fair play สำคัญ ผมว่าต้องมี ratio อะไรมาสักอย่างมาบอกว่าทีมเนี่ยสามารถ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ นะครับไม่งั้นเนี่ยวันหลังเนี่ยมันก็จะมีความห่างกัน เหมือนกับสังคมไทยเนี่ยใช่ไหม have and have not ใช่ไหมช่องว่างระหว่างรายได้อันนี้เป็นเรื่องการเมืองเลยเนี่ยนะแต่ว่าไม่เป็นไรต้องแถมไปนิดนึงไม่เป็นไรแต่มันต้องมีอ่ะช่องว่างรายได้มันเยอะมากเนี่ยระหว่างคนจนคนรวยเนี่ยความสุขมันก็ไม่มี ถูกป่ะคือทีมไหนรวยก็ชนะมันกลายเป็น กระจกสะท้อนสังคมที่แท้จริงว่าเป็น winner take all แต่ถ้าเกิดมันต้องไปศึกษาจริงๆว่ามันต้องมีวิธีการคำนวณบางอย่าง ซึ่ง allow ให้ทีม compete ในลีกนั้นได้ ฟุตบอลนี่เป็น livelihood ของเมืองนั้นๆนะเมืองเวโรนาเมืองโบโลญญาเมืองเลสเตอร์ เมืองเบอร์มิงแฮม เมืองเชฟฟิลด์เมืองลีด คนพวกนี้เป็นเมืองอุตสาหกรรม ซึ่งเขาเป็น blue collar worker อยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์ แล้วถ้าเกิดพวกนี้ล้มหายตายจากไปเนี่ยทีมฟุตบอลล้มหายตายจากหรือว่า ไม่สามารถอยู่รอดได้ในเวทีใหญ่เนี่ย ผมว่ามัน affect lifestyle ของคนค่อนข้างจะเยอะมาก คนหลายๆคนเนี่ย ในเมืองนั้นๆเนี่ยอยู่ได้เพราะฟุตบอลคือมันเป็นชีวิตเขาอะ ผมว่าเรื่องการต่อสู้นะคุณก็ต้องสู้ต่อไป คุณก็ต้องแสดงความคิดเห็นในฐานะที่คุณเป็นคนไทยคนหนึ่ง ในฐานะเป็นแฟนบอลคนหนึ่งอะไรถูกอะไรผิดก็ต้องพูด ทีมไหนทำดีคนไหนทำดีก็ต้องสนับสนุน ก็ต้องไปมีส่วนร่วม นะครับเดี๋ยวนี้มีช่องทางในการแสดงความคิดเห็นเยอะอย่าไปใช้ความก้าวร้าวอย่าไปใช้วาทกรรมอะไรที่มันก่อให้เกิดการแตกแยก พยายามทำให้มันสร้างสรรค์ถ้าเรามีความหวังจริงๆเนี่ยนะ อยากเห็นอะไรที่มันสำเร็จภายในระยะเวลาสั้น มันไม่มีทางไปได้ ตั้งความหวังที่มันมีความเป็นไปได้ที่มัน realistic จริงๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความเชื่อว่ามันจะกลับมาได้ อย่ามี unrealistic expectation ความคาดหวังที่มันไม่เป็นจริง เอาจริงๆดีกว่าอย่าไปบอกว่าอีก4 ปีจะไปบอลโลกอย่าไปพูดดีกว่า เอารากฐานก่อนดีกว่าเอาความแฟร์ให้มีอยู่ ในวงการก่อนแล้วผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นะครับ